ไปไส เอาว่าปันเสี่ยวหลาย ป้า ป้า ป้าดำมา
บ่แน่บ่แน่
สบายดีก่อน สบายดีป้าลุงก่อนหน่อย มาดำก่อนสิ <laughs> มาพี่ลูกมา บ่ บ่ ห้องน้อง ห้องน้อง บ่เฮ็ด โอ้ย ไปดำตำบักม่วงนี่กินเฮา ข้อยเห็นแล้วนี่ โอ้ย จนเหี่ยวเบิดแหละ นี่ใส่แจ่วมันน่ะ เขาไปมอบหมูเบิดแหละ เหลือแต่ป้าดำอยู่ ไป ไปเบิ่งป้าดำดู
นั่งขี้ข้าเลยตบหัวแล้วบ่ มันเซาดื้อบ่
บ่ พาเมือสงถาดกับบ่สง
โอ้
บ่ไปจักคน มันกระลึบ หาว่าไก่นอน
ตื่นพอดี
เห็นรถเขาออก
ตื่นพอดี ไปนำกันพอดี ดู อันนั้นกะ
เห็นรถ
สบายดีพี่น้อง อันนั้นกะ อัน อยากกินยำหมากม่วงได้แม่
ใช่
แทน แม่ความยำหมากม่วงหาแล้วแม่ก็ ลูกอยากได้ขนม อันนี้เด้ ก็ออกมาให้เลยนี่ นี่ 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 ก็ออกมาให้เจ้านี่
เล่นพร้อมคำบ่อยู่นี่
พากัน อีแม่หาผ้าบังคับป้าน้ำปูกันเด้อห่วย ไปกับป้าไปนี่มีข้าว
งานอาทิตย์แพงอยู่ดอก ถาบตีนมันวะ เสาร์อาทิตย์น่ะแพง คันวันธรรมดาน่ะ 35 บ่ อันนี้ 50-60 บ่จัก ของเขาก็เขียนบอกในป้ายได้ <laughs> ไปก่อนลงมาเล่น
แม่น่ะเคยได้กินแหล่บ่แม่นมันย่างเฮ้ยมันแหล่อยู่ได้เฮ้ย
แล่นใส่หรือวะ หยังลูกหยัง หยัง หึ ไปเล่นนะแม่เร็วโดนนอกนะ
แล่นก็ไปหูบโลดเองว่ะ
เดี๋ยวหน่อยเข้ามา โอ้ ไปเฮ็ดหยังอีกลูก ไปหาปลาดำ ดำ
มาแล้วนะมาแล้วนะ
ดำขักดำนี่เถอะ บอกเอาเด้อพี่ห้องประคำก็มีเด้อ นะนี่ปืนฉีดน้ำนี่อันเดียวกันนั่นแหละลูก อันนั้นห้องนอนลูก โดย อย่างเมียน้ำมู บ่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  อย่ามาหัวดี ขอโทษก่อน <laughs> สิเมียน้ำหมูยังสิบ่ลงก็บ่ บ่ลงบ่ ฮะ
เฮ้ยอย่ามาเมียนน้ำหมู
ปากประแดก
เป็นสงกรานต์บ่ เออ
ยังเมียน้ำหมู
การบ่ ขอย่านเด้ข่อย ขอย่านคนมีแฟนเด้ข่อย
โอ้ยกินได้มักอันน้อยเดียวก็อยากเมา
ย่านคนมีแฟนเด้ข่อย
<laughs> ใช้ห้องบักฮามนะ เออเล่นโลดโลดนะปืนฉีดน้ำนะบ่ต้องเล่นนะ
เจ้าเขาบ่อยู่ดอก
อาแม่นลูกมุปืนฉีดน้ำครับนะแม่น เล่นโลดโลดนะพ่วมเข้าประยูน มันสิลงกันกับห้องนอก อันเดียวกันเลยเดี๋ยวนี้ แหมบอกแค่นั้นนะ
เล่นโลดลูกเล่นโลดเล่นโลด เปิดน้ำใส่ว่าให้ล้างมือล้างตีนมือกัน
อย่าลากมันสิแตกนะน้อย โอ้ย
อยู่ว่ายังแต่น้อยเฮ้ย บักแคบักไก่จะมาแม่นสิแพงเด้อ
ไปแห้งของ ไอ้ใส่
ว่าให้เอาคือกันซื้อนะ ผัดน้องก็ไปเอาแนวนี้ อ้ายไป
อันเดียวกันเลยนี่หน่อยจะหน่อยลงกันเลยนี่
จังว่ามันยากกันน่ะ
น้องๆ มันมีน้ำ มีห้องบักแฮม เออ ลงกันนี่
นั่น
อาแม่น อาแม่น
น้องเอาแนวหนึ่ง อ้ายเอาแนวหนึ่งนะ
อย่าเล่นแล้วมันมีไปโหลดบ่ได้แพง มาเด้อ มาเด้อ ล้มนะลูก ทั้งได้กินเลี้ยงกันเนาะ ยุ่งเข้ามาหยังไก่แม่แท้ หึ บ่ มันสิลงกันกับห้องน้อง 200,000 ปลาย 200,000 ปลายเหรอ ก็ย่านมันสี่หา ฮะ เออ ก็ระยะมัน 4-5-6 พัน รถเนาะ รถใหญ่เลย จะเฮ็ดหยัง
ไปหาเขาเก็บ เขาคือบ่เก็บ
เอาเกิบมาให้แม่แน่ เกิบแม่อยู่ไส ไปมาดู อยู่ทางในนะ ไปมาให้แม่ เกิบ ก็ได้หมุนไปเห็นหยังก่อน เอาเกิบแม่มาให้ เรียกกูเอาหาน้อง เก็บเกิบแม่มา เกิบคอย ไปแล้วพี่น้องจ้า แล้วกันใหม่คลิปหน้าสบายดี